มึงเห็นเวทีสุดสายตานั้นไหมนั่นแหละคือที่ที่ตัดสินของเราเพื่อนถ้ามึงชนะกูได้มึงเอาไปเลย
อ่ะ
3,000 Robux
จัดไปกูขอรับคำท้า
อัตเต้ไอ้เคตายตัวมึงมันเก่งขึ้นไปแต่ว่าเหี้ยไอ้เคนี่มีเรื่องกันเมื่อไหร่นี่ไอ้ชี้นี่เก่งขึ้นทันที stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมแต่มันมีแบบต่อยมวย Roblox อยู่นะแบบขึ้นสังเวียนแล้วมึงต่อยกับกูตัวเลย
อะไรวะ ก้าวแรกสู่สังเวียนนะ
เออใช่ใช่อันนั้นแหละอันนั้นแหละ
มา test มา test มา test
เฮ้ยกูสร้างเซิร์ฟเลยละกันไอ้เหี้ยโย้ยโว้
นี่มึงขึ้นสังเวียนดิเอาอันไหนอันนี้อะมา
กูเอาตรงเนี้ยกูเอาตรงนี้ไงคือกูเอาตรงนี้เลยไอ้เคคือกูเอาตรงนี้
ไอ้เชี่ยเดี๋ยวดิ เดี๋ยวกดอะไรต่อยอ่ะ
กูไม่บอก
กดอะไรต่อยวะ
กูไม่บอกไอ้เคถ้ากูชนะมึงกูขอ 1,000 บาทนะ เออเฮ้ยเยโดกูหลบแล้วกูหลบแล้วก็สวนไงแล้วกูชาร์จมัด
แล้วยังไงอ่ะทุกคน โยกกดอะไร footwork ยังไงทุกคน
กดไอ้นี่ฟุตบอลกดเบอร์หนึ่ง
หนึ่งก็เฮียแล้ว
มึงคลายการเหรอไอ้สัตว์
กาแตกเลยไอ้เชี่ยทุกคนผมขอข้อมูลหน่อยไม่ไหวละไอ้สัตว์ spacebar กระโดด
อ่ะขึ้นไปทีขึ้นไปทีโอเคขึ้นไปขึ้นไปทีขึ้นไปทีขึ้นไปทีไฟแดงเคเค ศึกขี้แพ้ ใจเราสิทธิ์โกโจ การปะทะกันระหว่างรุ่นเฮฟวีเวทกับรุ่นไลท์เวทกำลังจะเกิดขึ้นแล้วเคเคที่ไม่เคยชนะใจร้าวเลยได้ศูนย์แต้มมาตลอดในทุกเกมในวันนี้เขาจะทำได้หรือไม่
เปิดเยอะระวังปากแตกไอ้สัตว์
แล้วก็ปั๊บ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 แล้วก็หลบก่อนเฮ้ยเชอเชอเฮ้ยเชอเชอแล้วกูอ่ะเชอเชอเชออุ้ย
นี่ไง นี่ไง
อ้าวหมดแล้วเหรอหมดลูกเล่นเหรอครับอ๋อมันมีสไตล์ให้สุ่มด้วยเคมันสามารถเปลี่ยนท่าได้เว้ย
เสียตังค์อีกปะ
ในเกมน่าจะพอได้อยู่เฮ้ยแล้วมึงไม่เข้ามาวะครับมึงกลัวอะไรวะมึงไม่เข้ามางั้น
หลบกดอะไร
ก็ spacebar กูก็บอกอยู่ นี่นะมึง อุ้ย stamina หมดแล้วก็ยัดเข้าไป
แต่มีหน้าหมดปุ๊บ
ดูจากตัวละครแกมันก็แค่นักมวยชั้นต่ำ ว้าวว้าวโอระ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  อุ้ยเสร็จโกแล้วน้อง
โอ้โห
หลับ
เต็มหน้าแบบนี้อยู่เฮ้ย
หลับ หลับ หลับโอ้
เหี้ย
ว้าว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 ต่อยมาสิการกูเนี่ยบอกเลยว่าแข็งกว่าไมเคิลแจ็คสันเอ้ยไมค์ไทสันนี่ไมเคิลแจ็คสัน เอ้ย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 หัว เจอหัวเจอไม่น้องไม่น้องหัวเจอมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกลบเกโดโอเคกูบอกเลยนะได้เวลาตายของมึงแล้ว เอาการหมดอย่างงี้ ultimate
เฮ้ย
เออเยโดเดมซิงโล โอ้
ลุกดิลุกไม่ได้เหรอ
เยโตโดนเดมซิงโรไป
กูไม่ได้เล่นเทคเคนกูก็ต้องมาเล่นไอ้เหี้ยนี่เกมต่อยกันดิ
เฮ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยโอ้ยเชี่ยหัวแตกอยู่นั่นแหละเฮ้ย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 ชิดมุมชิดมุมหลบหลบก่อนอ้าวเข้ามุมอย่างนี้ เฮ้ยเคเสียทางไม่ได้ทุกคนใช่ปะคนอย่างแกน่ะไม่มีสิทธิ์เป็นแชมป์หรอกจำไว้แชมเปี้ยนคือฉัน อัปปะชกุอัปปะชกุปะชกุปะชกุว้าจ้า
เอ้ยกาแตกเลยเหรอเกมกากไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้วไอ้สัตว์
มันขึ้นเชือก
ไอเคมึงลองสุ่มดิเขาบอกมันมีสุ่มท่าอยู่มึงเห็นป่ะ fight style อะเห็นป่ะแล้วมันจะมีสุ่มอยู่เฮ้ยเนี่ยเราสุ่มด้วย เฮ้ย wolf ของกูเป็น wolf style รวดเร็วดังหมาป่า อุ๊บ อย่าโดนต่อยคนเร็วอุ้ย อุ้ยอุ้ยไอ้เคท่ามแรงขึ้นป่ะอุ้ย
โอ้โหกูว่าหมัดมึงหนักมากเลยเนี่ย
อุ้ยหมัดมันหนักว่ะหมัดที่ขวามันหนักจัด โอ้ยไอ้เคมันเก่งขึ้นเปลี่ยนคนเล่นหรือเปล่าหน่อยเพื่อคุณพ่อที่คอยสอนฉันฉันจะไม่ยอมแพ้คุณพ่อดูผมไว้นะครับคอยดูผมไว้นะครับคุณพ่อ ชิซุกะฉันจะทำเพื่อเธอ คอยดูแผนหลักของฉันไว้ให้ดี
นี่สกายเหี้ยอะไร
ใครชนะได้เป็นใจแอนย่า
โอ้
ว้าว้า
ไอ้เชี่ยกาแตกเกมเหี้ยนี่ไม่เห็นสนุกเลย
ไอเคมึงรู้ไหมว่าทำไมมึงถึงสู้กูไม่ได้
ทำไมวะ
เพราะสิ่งที่มึงแบกรับมันยังไม่หนักแน่นพอยังไงแหละไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโดนตี
หนักแน่นพอไหมอะหมัดเนี้ย
โอ้โหตายเลยลุกขึ้นมาโกโจ
แบบเลย
ไอ้เหี้ยโกโจได้เหวอหน้าแบบ โหน่อยแก
เฮ้ย
ดีใจไปเถอะฉันเอาจริงแล้วนะแกมาทำให้คุณแม่ของฉันผิดหวัง
เคาน์เตอร์ในจังหวะนี้
เฮ้ยตอนนี้แหละอันติตายซะนะมึง คุณพ่อ
หมดเร็วจังวะ
ตูม
หูตายเลยอะแรงมากเอายัง
โอ้ อุ้ยเชี่ยไอ้เชี่ยไอ้ยี่ดีไอ้เคไม่เก่งขึ้นป่ะตลกไม่ได้แล้วตลกไม่ได้แล้ว
เสียวดิมึงเสียวดิมึง
ไอ้เอ้ยไอ้
เสียวดิมึง
นี่เหี้ยมองเหรอนี่เอาเข้าขวาเข้าหน้าไป
กูหลอกมาต้อง3 เม็ดไอ้เหี้ยพลาดเม็ดสุดท้าย
ว้า คุณปู่ครับ
เอาล่ะ
ผมยังข้ามแม่น้ำไปหาคุณปู่ไม่ได้
สุดท้ายแล้วนะตอนนี้สุดท้ายแล้วนะเฮ้ยเดี๋ยวดิ
คุณปู่ดูผมไว้คุณปู่
ซ้ายหลอก
นี่ไม่เก่งแล้ว อู้ เออ กูจริงจังกว่ากูไต่แรงอาวีกันเหี้ยไม่แค่มึงยอมแพ้ถ้ากูแพ้ในครั้งนี้คุณปู่กูจะไม่รอกูไอ้เหี้ยมึงต้องแพ้มากู
เลือดแม่งใกล้กันมากไอ้สัตว์
ชิซุกะจังกำลังรอกูอยู่ไอ้แค่
อย่างมึงอะได้แค่ใจโกยแหละไอ้สัตว์
ตีไง อัตเต้ไอ้แกตายตั้งแต่มึง
ตายเลยเหรอ
คุณพ่อสแมช
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
ผมทำได้นะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวลองเปลี่ยนสไตล์ละสไตล์นี้เก่งเกินในเคสสู้ไม่ได้มั้ง
กดยังไงอ่ะ
ลองการดอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยบัตรแล้วเนี่ยเฮ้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 ยเชี่ยบัตรกูก็รอดิเค
โหดเหรอโหดเหรอ
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยทำไมมันหนักขึ้นวะ มันหนักไอ้สัตว์แผ่นหลังของแกน่ะมันยังแบกรับไม่มากพอไงไม่ว่าจะเป็นยูจิยูตะที่คอยหลังฉันอยู่ฉันแพ้ไม่ได้อยู่แล้ว
กูก็มีเยอะแยะไม่ว่าจะเป็นพรศรี พรชัย พรทัพ
แล้ว <laughs> ตอนมึงตลกเหรอมึงตลกเหรอมึงตลกเหรอกูแก
กู ขอ
อู้ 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 ฮะ
เชื่อไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
หมัดเดียวเท่านั้นไอ้ NPC
NPC เหรอเดี๋ยวมึงก็หัวขาดหรอกกูบอกให้
นี่ไงหมัดเดียวเท่านั้นจะแย่งตรงเข้าได้หนึ่งที
ไอ้เชี่ยทำไมกูต้องเกือบชนะมันทุกรอบเลยแต่ไม่ชนะกูไม่เข้าใจ
เพราะนักเรียนกำลังรอฉันอยู่ยังไงล่ะ
ไอ้ไม้มึงลองเดินไปทางซ้ายดิ
นะ
จอมึงจะเต็มไปด้วยหัวฉลามนั่นแหละไปมึงสู้ตรงนั้นเออ
ไอ้เหี้ยโคตรขวางเลยสัสโอ๊ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยยา ไม่ตายอันเตะยา
ไอ้เชี่ย โอ้ยเชี่ยมันเยอะมาก
ไอ้คุกเขาไว้ อ้าว
โดนฉลามบังจอยไอ้เชี่ยวิ่งมามันเอาเลยอ่ะ
นี่ฉลามบางชอไอ้สัตว์ฉลามบางชอฉลามบางชอ อ้าวมีอันตีเหรอกูกันได้ตัวนั้นน้อง
ไอ้เชี่ยกูขอออกจากตรงนี้ก่อนกูมองตรงนี้ก่อนไอ้เชี่ยมันบังจอเดี๋ยวแป๊บนึง
นี่ไอ้เหี้ยบักที่ตายโคตรโกงทุกคนนี่ไอ้เหี้ยโกงจัด
หลบก่อนไอ้ตัดมองไม่เห็นเชี่ยอยู่ตรงนั้นนะ อุ้ย
ไอ้เหี้ยบัตรมันโคตรโกงไอ้เหี้ยบัตรมันโกงจัด
เกะกะเลย อะไรวะ
ไอ้เชี่ยหมัดอะไรไม่ได้กูเป็นยิปมันหรือเปล่าเนี่ยกูเป็นยิปมันหรือเปล่าโอ๊ย
โจกเข้าไป แรงสัตว์
กูรู้ละไอ้เคกูต้องใช้ step เดียวกับเทเคน
อะไรปุ่มเดียวมึงเหรอมึงจะบ้าเหรอมึงจะบ้าเหรอ
เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เจ็ดแม่มันทำ ไอ้ ควยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันกดไม่ได้ควยทุเรศ
แยบแยบ มาไอเคกูให้แรงอัดฉีดมึงถ้ามึงชนะกูได้มึงเอาไปเลย 3,000 Robux
จัดไปกูขอรับคำท้าถือว่าเหลี่ยมใช้ได้
ศึกชิงแชมเปี้ยนเคเคจะได้ Robux ไปหรือไม่ต้องมาดูกันใครเชียร์เคคอมเมนต์มาเลยนะครับทุกคน
ฟุตเวิร์กนายก็ดีอยู่นี่
น่าสนใจ หมัดของแกนะอาจจะแรงแต่ถ้าไม่โดนก็เท่านั้น
บนเตียงเก่งจัง
ไม่ได้ละฉันคงต้องใช้หมัดหยงชุนละ อุ้ยหลบเยโด
เฮ้ยมีเอฟเฟกต์พิเศษเหรอ
perfect perfect หลบ perfect หลบ
อย่าหนุ่ม
แล้วหลับไปก่อนหนึ่งมัน ว้า
ไอ้เชี่ยเอ้ยไม่เป็นไรศึกนี้ยังไม่จบ
เอ้ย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 เชี่ยหาย เฮ้ยเอ้ยอย่าโดนตีเชี่ย
แตกปะ
โอ้โห
หมัดนี้แหละ
ว้าเฮีย
แตกเลยครับผม
เชี่ยแตกแล้ววะ
โยกหลบ footwork
ตลกหรอครับเฮ้ยเชี่ยไอ้แกบอกได้ หน่อยฉันอยากจะรู้จริงว่าแกไปฝึกมาจากสำนักมวยไหนนะมันเก่งขึ้นมาแต่ว่าเหี้ยเชี่ยอย่างที่รู้จักจริงด้วยทุกคนไอ้เคนี่มีเรื่องเงินเมื่อไหร่นี่ไอ้เชี่ยนี่เก่งขึ้นทันที
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเชี่ย การต่อยกับแกน่ะมันต้องปิดด้วยตีถึงจะสง่าเหรอไอ้ เหี้ยมึงอย่าหลบดิ ไอ้เคมึงทำให้กูไม่เท่เลยจะหลบทำเชี่ยอะไรล่ะ เฮ้ย เฮ้ย หน่อยแน่ตายซะ ย่า
ไอ้เชี่ยยังไม่จบยังไม่จบทุกคนยังไม่จบ
ไอ้นี่มันก็ร้ายกาจเหมือนกันดิ เฮ้ยเฮียอะไรเฮ้ยเฮียอะไร จานตีเหรอแต่ไม่ทันฉันหรอก เหมือนบุราสกิ ไม่มีตังค์ให้มึงหรอกไอ้เหี้ยตายซะแต่มึง ย่า
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้มันกดแอนิเมชั่นอะไรวะไอ้สัส
เงินรางวัลของแกนะฉันขอรับไปแล้วกันนะ <laughs> โอเคกูได้ม่วงบูลเลต โอเคนี่กูจะให้โอกาสมึงครั้งสุดท้ายแล้วเพื่อนมึงเห็นเวทีสุดสายตานั้นไหมนั่นแหละคือที่ที่ตัดสินของเราเพื่อนมา
โอเคเดี๋ยวกูกดอัดคลิปรอเลยบอกเลยนะว่า ต่อให้กูกับมึงเป็นเพื่อนกันมานานอ่ะแต่ถ้าขึ้นสังเวียนแล้วอ่ะ คำว่าเพื่อนมันก็หายไปนะ
แต่มึงโดนกูไป4 รอบแล้วนะ
ไม่นับนับครั้งนี้ครั้งเดียวอันนี้จะเป็นศึกตัดสินแล้วนะครับทุกคนที่ผ่านมาไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับมันจะจบที่เวทีนี้นะฮะไม่ว่ากูจะแพ้มึงมากี่ครั้งหรือมึงจะชนะกูมากี่รอบแต่ถ้ามึงแพ้กูในศึกนี้ก็คือมึงแพ้กูตลอดชีวิต
ก็คือที่คนดูดูมาประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่คือเสียเวลาถูกไหมไม่ได้เหี้ยเลย
ไม่มีประโยชน์ครับเหมือนมึงซ้อมเตะบอลมา3 ชั่วโมงแต่พอลงสนามจริงมึงแพ้มึงก็แพ้ไป เนี่ยเวทีมวยลุมพินีเนี่ย
มาเดี๋ยวมึงก็รู้ อุ้ย อุ้ยอุ้ยหูหูหูโคตรแรง
โอ้โหเหี้ยแรงมาก
ก็ชี้ เฮือ
นี่มันแรงมากเลยอ่ะ
หมัดของฉันก็แรงเหมือนกันนะเพราะเป็นหมัดที่อาบมาด้วยอาคมยังไงล่ะ ไอ้เคมึงหมัดเดียวกับกูดีกว่าไอ้เหี้ย โอ้โหมึงบังเอิญไปไหมไอ้เหี้ยหมัดเดียวกันด้วย
เหี้ยแรงมาก
แยบ
เหี้ยฟัง
<laughs> มึงรู้ไหม หมัดของมึงอ่ะอาจจะอันเดียวกับกูแต่ประสบการณ์มันต่างกันเว้ยไอ้กระจอกหัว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 
อ๋อ
หัว หมัดสายฟ้า Thunder Punch
Look at all this damage!
โอ้โห โอ้โอ้ โอ
แรงสัตว์เลยอ่ะ
้ อุ้ยเฮ้ยชิโรตี
ถึงกับชีวิตงะ อุ้ยเคาน์เตอร์เหรอ
โอ้โหเฮ้ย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  ไอ้เชี่ยคอหักเลยล่ะ เชี่ย เชี่ยตีโคตรเท่ นี่ไง การเคโอของมึงอะต้องโดนอัตติกูยังไงล่ะ หัวชัว
ตัดกรามแตก
สแมช อย่าลุกขึ้นมาเลยดีกว่าเสียเวลานะ
อ๋อ
อุ้ย อุ้ยอุ้ยเชี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห อ้าวพลาดเหรอครับเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสัตว์นี่ว้า ว้า ชิบหาย แกสเตชันเคีย
กาแตกเลยเหรอ ไอ้เชี่ยมันแรงมากเลยอ่ะเกมกากไอ้เหี้ยไม่เล่นแล้ว
อย่า โดนกูขาด
เหี้ยเกมกากไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยลบไอ้เหี้ย
ถือว่ามึงก็ทำได้ดีนะไปฝึกใหม่มาตั้งแต่ต้นและอีก2 ปีที่ฤดูใบไม้ผลิเราค่อยมาเจอกันใหม่
โอ้ มึงเจอกูแน่เกมอื่นอะ เจอเหี้ยนี่แน่
<laughs> สรุปไอ้เคก็ไม่สามารถเอา3,000 Robux ไปได้ ให้กูมีความสุขแล้วอ่ะมึงจะเล่นเกมอะไรกูมีความสุข
กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ยังไงถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องใจร้าวด้วยนะครับผมและจะเล่นเกมอะไรต่อไปก็อย่าลืมติดตามชมกันให้ดีนะครับผม